ครับ ผมพงเทพ เลิศประเสริฐครับประธาน กลุ่มเป็นประธานคณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยของสมาคม อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยแห่งประเทศไทยนะครับและเป็นประธานเครือข่ายผู้เลี้ยงควายแห่ง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็วันนี้ อยู่ในบรรยากาศของการจัดการประกวด อุดรธานี วิถีคนวิถีควายมรดกไทยมรดกโลกซึ่ง เป็น งานประกวด โอเพ่นประกวดทั่วประเทศนะครับจัดโดย จังหวัดอุดรธานีแล้วก็อบจ.ร่วมกับหมอราชภัฏและกลุ่มเครือข่ายผู้เลี้ยง และกลุ่มปศุสัตว์ ครับ
ทีนี้หนูอยากทราบวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งชมรม
ชมรมกลุ่มผู้เลี้ยงของอุดรธานีนะครับเป็นการจัดตั้งกลุ่มเพื่อ ต้องการขับเคลื่อนต้องการพัฒนา ใน การเลี้ยงควายเพราะปกติถ้าทุกคนเลี้ยงควายก็จะเลี้ยง ในความ ในต้นทุนของตัวเองใน ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่แต่ถ้าเรามารวมกลุ่ม สิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากการรวมกลุ่มคือ พอการรวมกลุ่มเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ จะได้แลกเปลี่ยนสิ่งที่ คนหนึ่งมีคนหนึ่งไม่มีก็จะได้มาแลกเปลี่ยนมานั่งกันแล้วการพัฒนาก็จะเริ่มจาก เราจะสามารถนำกลุ่มเข้าไปขอรับความช่วยเหลือรับความ ร่วมมือจาก หน่วยงานภาครัฐอย่างกรมปศุสัตว์และก็หมอราชภัฏที่จะให้ความรู้เราเรื่องการพัฒนา สายพันธุ์พัฒนาเรื่องการเลี้ยงและพัฒนาอาหารสำหรับสัตว์ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่ได้จากการที่เรารวมกลุ่มกันใช่ไหมคะ
รวมกลุ่มกันครับใช่ครับ แล้วตอนนี้อุดรเรา รวมกลุ่มกันมาตอนนี้ประมาณ4เข้าปีที่5แล้วนะครับทำให้เรามีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเครือข่ายทั้ง20อำเภอ แล้วการที่เรามารวมกันทำนี้ก็ครั้งนี้งานตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ก็ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากการรวมกลุ่มแล้วทุกคนจะได้ประโยชน์จากการพัฒนาสายพันธุ์ควายเพราะการประกวดนี่คือการคัดเลือกสายพันธุ์ และทำให้ กลุ่มผู้เลี้ยงในจังหวัดอุดรจะได้ประโยชน์จากงานนี้เพราะเราจะตัวที่ชนะเราก็จะมามองดูว่าจะเป็นตัวพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมที่ทางปศุสัตว์ทางคณะกรรมการคัดเลือกพันธุ์ให้เราแล้วเราก็จะนำมาปรับปรุงพันธุ์ให้กับกลุ่มเครือข่ายของเราครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ